สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะกะหลังจากที่ มื้อนั้นพ่อกำนันได้เฮ็ดตู้อบบอนสีให้แล้ว มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามค่ะ เอาบอนสีมาลงตู้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กะยังบ่ทันได้เต็มพื้นที่ค่ะ เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงบอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ อันนี้เนาะค่ะ อันบอนสีที่ลงตู้มื้อนี้นิดนึงเนาะค่ะเนาะกะจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ก็คือ ต้นบอนสีต่างๆ อันนี้ก็คือไทยนิยมเนาะค่ะชื่อเขาเนาะ ต้นนี้ก็ไทยนิยมเนาะค่ะ ไทยนิยม ต้นนี้ก็คือรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็ ตระกูลไผ่เนาะค่ะเนาะตระกูล เป็นบอนตระกูลไผ่ก็ยังมีค่ะ ตระกูลไผ่ต่างๆนี่ อันนี้ก็คือตระกูลเห็ดก็มีค่ะนี่ ใบกลมๆแบบนี้เอื่นๆอันนี้ก็ยังคอยศึกษาไปค่ะก็ยังบ่ทันได้รู้ ก็ยังบ่ทันได้รู้จักเนาะค่ะ บางต้นก็บ่ฮู้ชื่อเนาะค่ะ บางต้นก็ลืมชื่อค่ะ ต้นนี้ก็คือรวยล้นฟ้าคือกันค่ะนี่ อันนี้ รวยล้นฟ้า จำได้แน่บ่จำได้แน่แล้วก็มีชื่อแน่บ่มีชื่อแน่เฮาก็จั่งค่อยมา ว่ากันใหม่เนาะค่ะสำหรับ ชื่อของ บอนสี ราชินีแห่งไม้ใบอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่ อยู่นอกตู้อบ ต้นน้อยหน่อยค่ะ บ่ฟื้น อันนี้คือสตรอเบอรี่พอมาใส่ตู้อบกะ ส่งฟื้นตัวขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือ บอนสีที่มาลง ตู้ใหม่ก็จะเฮ็ดเป็นต้นแม่พันธุ์เนาะค่ะมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะค่ะมือใหม่หัดเลี้ยงก็ขอคำแนะนำแหน่เด้อจ้าผู้ใดที่เพิ่นเลี้ยง มาโดนแล้วเนาะ อันนี้โดยความรักความชอบกะ ด้วยความสวยงามของบอนสีอดใจบ่ไหวก็เลย มาเลี้ยง บอนบ้านๆก็จะบ่ยากเนาะค่ะเนาะ อาจจะบ่ได้อยู่ในตู้อบสำหรับบอนบ้านๆนี่ค่ะตระกูลลูกไม้แบบนี้ค่ะ แต่ต้นนี้คือต้น โหราด่างเนาะค่ะเนาะเพิ่งได้มาเนาะค่ะ โหราด่าง โหราด่างนะคะ อันนี้ก็คือมีเมล็ด นี่ค่ะ เมล็ดจากการผสมพันธุ์ของบอนสี เนี่ยคือ หว่านเขาไว้ อันที่เป็นห้อยๆเนี่ยก็คือสิแม่นห้อยเจ้าตัว <laughs> แต่ก่อนบ่ทันได้มีตู้เนาะอยู่นอกตู้ กะสิแม่นห้อยหมาล่ะค่ะ <laughs> มา เป็นศัตรูเนาะนี่ อันนี้ก็คือ ก็สิได้แยก ก็สิได้ เฮ็ดซุมนี้เนาะค่ะ คันเขาใหญ่ขึ้นมาก็อันนี้ก็จะได้เป็น ใส่ที่ว่างๆนี่เนาะ มือใหม่หัดเลี้ยงนะคะขอคำแนะนำด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือ เมล็ดบอนที่หว่านไว้ค่ะ ลูกให้มานิดนึง <laughs> กะหว่านก็เกิดขึ้นซ้ำนี่ค่ะ ไอ้ที่พาไว้นะกะเกิดอยู่ค่ะ อันนี้คือบอนนอกตู้เนาะค่ะ บอนนอกตู้บ่ได้ใส่ตู้บอนบ้านๆเฮา อันนี้ก็คือไอ้ หนุมานเนาะหนุมานค่ะนี่ บอนนอกตู้ กะ อันนี้กับบอนลูกไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่ทางนอกตู้เนาะ บอนลูกไม้แน่นี่ม่วงมงคลค่ะ นี่ม่วงมงคล วัวแดงหลังจากที่ใบซีดๆก็กำลังเริ่มแดงขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จอมทัพค่ะบอนนอกตู้ จอมทัพก็สวยเหมือนกัน กะสิ ขึ้นมาจากบอนบ้านนิดนึงค่ะคือจอมทัพเนาะ สามารถที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้ สามารถที่จะผสม เอามาผสม กับต้นอื่นเพื่อสิขยายพันธุ์เนาะ กำลังศึกษาเนาะค่ะกำลังศึกษาสำหรับเรื่องของบอนสีเนาะ อันนี้เนาะค่ะม่วงมงคลเนาะค่ะเนาะ ก็คือม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลนะคะ อันนี้ก็คือม่วงมงคล นะคะ มือใหม่หัดเลี้ยงบอนนะคะ ก็ยัง ก็สิได้ศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ศึกษาจากภาคปฏิบัติ เฮ็ดไปนำศึกษาไปพร้อม <laughs> ค่อยเฮ็ดไปอันนี้เพิ่งเริ่มแรกเนาะค่ะเนาะเพิ่งเริ่มแรกนะคะ กะค่อยติดตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะ กะสิ อัปเดตให้เบิ่ง ไปเรื่อยๆใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะเบิ่งพัฒนาการของเขาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งวิธีการเบิ่งพัฒนาการของเขาไปพร้อมๆกันศึกษาไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันพร้อมกับการลงมือทำ เนาะค่ะเนาะสำหรับบอนสีเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สิเป็นต้นแม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะนี่ เจริญเติบโตก็ช้ามากๆเลย ถ้าฮอดฤดูเขาออกดอก เราก็สิมาผสมดอกเขาเนาะ เพื่อสิได้เมล็ด ขยายพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะ อันนี้ก็ เรียนรู้ไปใหม่ค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ <laughs> ลองผิดลองถูก เรียนไปนำ หัดเฮ็ดไปพร้อม อะไรก็ไม่สู้เราลงมือทำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ต่อไปก็สิมาอัปเดตบอนสีนี่แหละค่ะ ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆเนาะ ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่กำนันสตอรี่ก็สวัสดีค่ะ